เข้าป่าหาหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ คุณมีบ่พอง เดี๋ยวนอหนึ่งก้นเอานางดินมันก็ได้ตัวเถ่าไปต้มซื่อๆแม่ ก้นเอานอนางดินมันโลด ใส่ นอใหญ่บ่ เอาเอาเลยเอาเลยมันบ่ย่างดอก เอาเลย มันบ่ย่างดอกคันเฮาบ่เอาน่ะเอาโลด อืม มีบ่นอน้อยรอนี่มีบ่ อืม อืม ว่าแต่บ่มีมันมีอยู่ยังว่า นั่นเด้นอหนึ่งข้างหลังเจ้า นั่น เอาไปต้มไปหยังเอา วานสิบ่มีมีอยู่แต่ละพี่น้องหาออกไปบางหันก็ได้ เด้ นั่น เอาละ พุ่นทั้งเป็นนอกภายเนื่องเจ้าของมันก็บ่มาเอาขึ้นติ มีอยู่พี่น้องมีอยู่วานสิบ่มี มาหาหน้าน้องพี่ละจังค่อย จังค่อยได้กิน อยู่สวนมันเจ้าของไปฟอนบ่ บ่ทันคนพี่น้อง ได้มาหาอยู่หน้าน้องคือเก่า หน่อไม้อิหยังก็เพิ่นหน่อไม้กิมซุงบ่ หน่อไม้กิมซุงเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไปเฮ็ดหยังก็ได้พี่น้อง พุ่น โอ้ยคัตเตอร์มันหาบ่อันนั้นเนาะ คัตเตอร์มันบ่ได้เข้ามานี่บ่เบิ่งทรง อืมมันก็จะอยู่รอบนอกหั่นล่ะเบิ่งทรง ย่างไปรอบๆมีบ่เข้ารอบๆข้างหลังมีบ่ ฮะ มีติ เอาเข้าไปเอาพุ่นน่ะ โอ้ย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  ดูพี่น้อง หน่อบักใหญ่ฝนก็สิตก ดูพี่น้องฝนหน่อบักใหญ่หน่อไม้ ซุปหน่อเดียวก็กินบ่เบิดหน่อไม้ ใหญ่หลาย ไปใหญ่เสียงย่านบ่ได้พุ่นไปเอาไปเอาฟังพุ่นเด้อว่าซั่นเอื้อยว่า มาก็ผัดมีอยู่ พุ่นน่ะมีแต่หน่อบักใหญ่ ฮะถิ่มออกมาสุ อืมพุ่น โอ้ยเอากอเดียวก็แต่สิเอาก่อนหน่อไม้ก็ได้ โอ้ยน้ำน้ำน้ำปักน้ำปักโอ้ยน้ำน้ำ น้ำ อืม เอาจากกอนี่แหละพี่น้องกอบักใหญ่น้อยนอบักใหญ่ พุ่นนะ โอ้ย ได้มาหากินหน้าน้องคือเก่าพี่น้อง <laughs> พุ่นโอ้ยพุ่น เอาสองกอพี่น้องเอาเมียบวชบ่ไหว